สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เด็กๆก็มาพบกับคุณครูแพรอีกแล้วค่ะ ในช่วงฝึกเชาวน์ชวนคิด วันนี้คุณครูแพรจะพาเด็กๆมาทำกิจกรรม Coding ค่ะ ก่อนที่เราจะมาเริ่มกิจกรรม Coding กันนะคะเด็กๆ คุณครูแพรจะพาเด็กๆมารู้จักกับสัญลักษณ์รูปนี้ก่อนค่ะ สัญลักษณ์รูปนี้เรียกว่าลูกศรค่ะ เด็กๆสังเกตที่ลูกศรนะคะบริเวณด้านที่เป็นสามเหลี่ยมตรงนี้นะคะ เขาเรียกว่าหัวลูกศรค่ะ ลูกศรเนี่ยสามารถหันไปได้หลายทิศทางเลยนะคะเด็กๆ ไม่ว่าจะเป็นด้านขวามือของเด็กๆ ด้านซ้ายมือของเด็กๆ ด้านบน แล้วก็ด้านล่างค่ะ เดี๋ยวเรามาเล่นเกมกันดีกว่านะคะ ให้เด็กๆหันหน้าไปตามทิศทางของลูกศรนะคะ หัวลูกศรชี้ไปด้านใด ให้เด็กๆหันหน้าไปด้านนั้นนะคะ ถ้าพร้อมแล้ว เรามาเริ่มกันเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เด็กๆหันหน้าตามทิศทางของลูกศรได้ถูกต้องหรือเปล่าเอ่ย ถ้าเด็กๆทำได้ เรามาเริ่มกิจกรรมต่อไปกันเลยนะคะ ให้เด็กๆเตรียมใบงานใบนี้ขึ้นมาค่ะ
เดี๋ยวเรามาอ่านคำชี้แจงก่อนนะคะ ให้เด็กๆ พาหนูน้อยเดินทางไปเก็บของเล่น ทุกชิ้นใส่กล่อง โดยใช้ลูกศร และระบายสีให้สวยงาม
เด็กๆ กดหยุดวิดีโอและระบายสีก่อนนะคะ
ระบายเสร็จแล้วหรือยังคะ ถ้าเสร็จแล้วเราไปเริ่มกันเลยค่ะ จุดเริ่มต้นก็คือที่เด็กผู้ชายนะคะ เด็กๆจะเดินไปทางไหนก่อนดีคะ จะเดินไปเก็บตุ๊กตาหมี หุ่นยนต์ หรือลูกบอลก่อนดีนะ งั้นคุณครูขอเก็บหุ่นยนต์ก่อนนะคะ เด็กๆเริ่มเดินลงมาจากเด็กผู้ชายเลยนะคะ ปลายลูกศรต้องชี้ลงมาหาหุ่นยนต์ค่ะเด็กๆ เก็บหุ่นยนต์เสร็จแล้ว เราจะไปเก็บลูกบอลต่อค่ะ แสดงว่าปลายลูกศรต้องหันไปทางลูกบอลใช่ไหมล่ะคะ เด็กๆวาดเลยค่ะ วาดทับตัวหุ่นยนต์ได้เลยนะคะเด็กๆ แล้วก็วาดเดินต่อไปที่ช่องว่างๆ เมื่อถึงลูกบอลแล้ว เก็บลูกบอลเสร็จแล้ว เราจะไปไหนต่อดีคะ ระหว่างเก็บตุ๊กตาหมี หรือเก็บคุณเป็ดดีคะ อืม งั้นคุณครูแพรขอเก็บตุ๊กตาหมีก่อนดีกว่านะคะเด็กๆ เด็กๆหันไปลูกศรขึ้นไปหาตุ๊กตาหมีนะคะ เพื่อที่จะไปเก็บคุณหมีเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เด็กๆต้องการที่จะเดินไปที่ช่องว่าง เพื่อที่จะลงไปเก็บเป็ด เด็กๆก็หันปลายลูกศรไปที่ช่องว่างเลยค่ะ จากนั้นเด็กๆก็หันปลายลูกศรลงมาเพื่อที่จะไปเก็บเป็ดค่ะ เมื่อเก็บคุณเป็ดเสร็จแล้ว เด็กๆต้องการที่จะเอาของเล่นทั้งหมดมาเก็บใส่กล่อง เด็กๆก็ลากลูกศรต่อลงมาเลยค่ะ แค่นี้ภารกิจของเด็กๆก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามานับกันดีกว่า ว่าเราใช้ลูกศรไปทั้งหมดกี่ลูกศรนะคะเด็กๆ เรามานับพร้อมกันเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ใช้ลูกศรไปทั้งหมด เก้า ลูกศรนะคะเด็กๆ จากนั้นนะคะเด็กๆ เราจะมาเขียนสรุปลูกศรกันที่ด้านล่างนะคะ เด็กๆดูที่ช่องที่หนึ่ง ช่องเริ่มต้นนะคะ ภาพเด็กผู้ชาย ลูกศรชี้ลงด้านล่าง เด็กๆก็วาดลูกศรที่ชี้ลงด้านล่าง ที่เส้นทึบด้านล่างเลยนะคะ จากนั้นที่ช่องหุ่นยนต์ค่ะ ลูกศรหันไปทางด้านขวา เด็กๆก็วาดลูกศรชี้ไปทางด้านขวา มีทั้งหมดกี่ลูกศรคะ สามลูกศร เด็กๆก็วาดเลยค่ะ อ่า ครบสามลูกศรแล้ว ลูกศรต่อไปคือลูกศรที่ชี้ขึ้นด้านบน เด็กๆก็วาดเลยค่ะ ต่อไปลูกศรหันไปทางด้านขวา และลูกศรชี้ลงนะคะ ทั้งหมดสามอัน เด็กๆก็วาดเลย อ่า ครบสามอันเรียบร้อยนะคะ ทีนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ คุณครูแพรไม่ได้ระบายสีให้เด็กๆดู แต่เด็กๆก็อย่าลืมระบายสีกันด้วยนะคะ
เด็กๆสามารถที่จะออกแบบเส้นทางตามความคิดของเด็กๆได้เลย ไม่จำเป็นต้องออกแบบเหมือนกับคุณครูแพรนะคะ เด็กๆลองทำกันดูนะคะ คุณครูแพรเชื่อว่าเด็กๆทำได้แน่ๆค่ะ
ถ้าทำเสร็จแล้ว
ส่งมาให้คุณครูดูที่กลุ่มไลน์ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูแพรต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย